มาดูวิธีหมักฟิล์มนะครับกระจกไล่ฝ้า นะครับกระจกไล่ฝ้านะฮะ สวัสดีครับผมอมร สอนติดตั้งฟิล์มกรองแสง ใช้เล็บก็ได้นะครับใช้ปลายมีดคัตเตอร์ ลอกมาชั้นหนึ่งแล้วก็ฉีดน้ำหมักนะครับฉีดน้ำแชมพู อย่ามาถามอีกนะครับว่าฉีดน้ำอะไรนะฮะงานฟิล์มน้ำแชมพูนะครับ ยิ่งซันซิลได้ยิ่งดีนะครับจะทำให้ฟิล์มเรานุ่มสลวยนะฮะเงางามนะครับ ทำไมเราต้องหมักอาช่างจ๊อบ ต้องให้ช่างจ๊อบสุดหล่ออธิบายหน่อยนะ
อืมต้องหมักก็บอก
ช่างจ๊อบ
<laughs> ก็บอกทุกคลิปไหมอ่ะ
บอกทุกคลิปไม่จะตัดเป็นสั้นๆแล้วไง
อืม
เมื่อก่อนมันยาวช่างจ๊อบมา
ต้องหมักให้
ช่างจ๊อบชัก
น้ำมันระเหยเข้าไปในชั้นกาวฟิล์ม
ชักรำคาญนะฮะ เพื่อให้ลอกฟิล์มเก่าง่ายใช่ไหม กาวไม่ติดที่กระจกนะครับข้อดีของมัน นะครับ สมควรช่างฟิล์มสมควรต้องหมักเป็นนะครับ จะช่วยในการทำความสะอาดกระจกไล่ฝ้าดีขึ้นนะครับ ไม่มีกาวเลยนะฮะ ถึงมีก็มีน้อยนะฮะ มันยากตรงเขี่ยไอ้ ไอ้ชั้นสองไอ้ ไอ้ตอนที่หมักนะฮะต้องพยายามทำให้เป็นนะครับมันจะยากไอ้ตอนหมักนะไอ้ไอ้ชั้นเนี้ยฮะ ไอ้ชั้นแรกนะฮะ นะครับใช้ปลายคัตเตอร์ค่อยๆเขี่ยนะครับต้องพยายามทำให้ได้นะครับถ้าคุณทำเป็นแล้วมันก็จะเขี่ยง่ายนะฮะ บางคนก็ใช้เล็บเขี่ยเอาออกมาชั้นหนึ่งนะครับ อันนี้ต้องฝึกนะครับ คุณจะทำความสะอาดกระจกไล่ฝ้าได้ง่ายขึ้น นะครับ แล้วก็วงจรไล่ฝ้ายังอยู่เหมือนเดิม นะครับ แล้วก็หมักเสร็จนะครับทิ้งไว้ สักครึ่งชั่วโมงได้ไหมช่างจ๊อบ
อืมแป๊บเดียว
แป๊บเดียวช่างจ๊อบบอกแป๊บอ่ามันดูฟิล์มด้วยฮะต้องหาต้องรู้ประสบการณ์บางทีเจอ
ต้องดูฟิล์มเดี๋ยวฟิล์มเก่าอ่ะ
Lamina ก็นานหน่อยอาจจะหมักสองชั้นอะไรอย่างนี้ประมาณนี้นะ
ฟิล์มหมักรอบเดียวก็ได้แล้ว
นะครับแล้วแต่ฟิล์มนะฮะ แต่สมควรหมักนะสมควรนี่ต้องทำเป็นนะฮะ
ได้ฟิล์มเก่าออก
หมักทิ้งเอาไว้ค่อยๆลอกนะฮะต้องใจเย็นนะครับ ค่อยๆลอกเพื่อที่จะไม่ให้กาว ติดที่แผ่นกระจกนะครับ ครับหมักไว้แล้วค่อยๆลอกนะฮะ ถึงแม้จะเป็นเสี้ยวนะช่างจ๊อบใจเย็นมากค่อยๆแงะออกมานะครับ นะครับงานฟิล์มต้องใจเย็นนะฮะ นะครับ กระจกหลังไล่ฝ้านะครับที่มีแผ่นไล่ฝ้านะครับ กาวเหลือน้อยมากฮะจะมีกาวนิดหน่อยขอบล่างนี่นิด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 หน่อยหน่อยนะครับ ก็จะทำให้เราทำความสะอาดกระจกได้ดีขึ้นและก็เร็วขึ้นนะครับ ก็ลองเอาไปฝึกหมักเอาไปฝึกใช้วิธีนี้เอาไปใช้กันดูนะครับสำหรับพี่น้องช่างฟิล์มมือใหม่นะฮะ มือเก่าๆเนี่ยคงรู้กันแล้วคงจะรู้กันแล้วนะฮะ นะครับโอเคเดี๋ยว มาดูกันวิธีทำความสะอาดกระจกไล่ฝ้า ขั้นตอนต่อไปนะครับ ครับ ก่อนฉีด ก่อนทำความสะอาดกระจกไล่ฝ้านะครับ เอาผ้าขนหนูนะครับ อัดซับน้ำไว้ก่อนนะฮะ ก็ ให้ดูให้ดูช่างนะครับฉีดน้ำแชมพูชุ่มๆนะครับแล้วใช้เกียร์พลาสติก ขูดนะครับ นะครับ ค่อยๆไปทีละนิดนะครับทีละเส้นสองเส้นนะครับค่อยๆไล่ไปนะครับ นี่เขาชำนาญแล้วนะฮะเขาจะไปเร็วมากนะครับ กดนะอ่าไหนก็อ่าไหนไหนก็
กดแรงๆนะครับ เนี่ยอันนี้อันนี้มันแข็งนะครับ
กด อ่ากดแรงๆเลยนะครับกดกระแทกมีแรงเท่าไหร่ซัดเข้าไปเต็มที่นะ
แรงๆ ดูเกียงงอนะ
ไม่ต้องกลัวเส้นไล่ฝ้าเขาจะหลุดนะฮะ คือถ้าเขาโค้ดวงจรมาไม่ดีมันก็หลุดตั้งแต่เราลอกฟิล์มแล้วล่ะครับ กดไปแรงๆเลย นะครับ นี่ใช้เวลากี่นาทีได้ครับแผ่นนี้
สิบกว่านาทีมั้ง
ฮะ ประมาณสิบนาทีนะ เอาให้ยี่สิบนาทีนะครับหมักกาวหมักอะไรด้วย นะครับ ก็เอาคัตเตอร์ไล่นะครับคัตเตอร์ใบมีดแบงปอก็ได้ครับแต่ระวังเส้นวงจรกันนะฮะ
อันนี้ข้างล่างมันจะไม่มีข้างบนมันไม่มีพวกนี้
อ่านะฮะที่ที่ขูดคือไม่มีเส้นวงจรนะครับ
ข้างล่างก็ไม่มีเลย
อย่ามาเลียนแบบนั่นนะดูด้วยนะครับอันนี้ที่ที่ลงคัตเตอร์เมื่อกี้ก็คือไม่มี เส้นวงจรนะครับ ชุ่มๆนะฮะทินเนอร์ชุ่มๆเลยนะครับ เช็ดก่อนนะฮะที่เส้นไล่ฝ้าแล้วก็เอาเกรียงพลาสติกไล่ตามเลยนะครับ ก็ต้องทนเหม็นทินเนอร์นิดนึงนะครับขั้นตอนนี้นะครับแต่รับรองสะอาดจริงๆนะ
แสบมือด้วย
แสบมือด้วยช่างจ๊อบบอก แสบมือแสบตานะต้องอดทนนะครับช่างฟิล์ม นี่เทคนิคเทคนิคของช่างจ๊อบนะครับ สะอาดจริงๆนะครับเอาไปใช้ดูเลยนะฮะ เอาทินเนอร์ชุบกระดาษชุ่มๆแล้วก็เช็ดเช็ดเสร็จ นะครับเอาเกรียงพลาสติกไล่ตามนะฮะ วิธีนี้ของช่างจ๊อบได้ผลจริงๆนะครับสะอาดจริงๆนะครับ นะครับก็ เน้นขอบๆนะฮะ เอาทินเนอร์ เช็ดทินเนอร์เน้นขอบๆนะครับ กระจกที่เป็นไล่ฝ้าทุกคัน ทำแบบนี้หมดนะครับ นะครับไม่แตกต่างกันนะฮะ เก็บงานด้วยทินเนอร์นะครับ นะครับวิธีนี้ก็จะเป็นการรักษา วงจรไล่ฝ้าให้ลูกค้านะครับ อันนี้ผมไม่รู้นะฮะว่าเส้นไล่ฝ้าเขาใช้ได้หรือไม่ได้นะครับไม่รู้นะฮะแต่หน้าที่เราคือ เราจะไม่ลงใบมีดนะครับ เราก็ใช้ใช้เกรียงพลาสติกนะครับ อันนี้ ไม่รู้จริงๆนะครับ ว่า เส้นวงจรเขาใช้ได้หรือไม่ได้นะฮะ โอเคลงทินเนอร์ลง เกรียงพลาสติกอีกครั้งนึงแล้วนะครับคราวนี้รีดน้ำ รีดน้ำพร้อมวางฟิล์มใช่ไหมช่างจ๊อบ นะครับ คือมั่นใจแล้วครับว่าสะอาดแล้วนะครับรีดน้ำ เพื่อวางฟิล์ม
ถ้ามีฟิล์มก็วางได้เลย
นะครับ
ถ้ารีดน้ำถ้าไม่มีฟิล์มก็รีดไปเลย
นะครับ
เพราะว่า
อันนี้คือฟิล์มยังไม่ได้เป่านะฮะแต่ต้องรีดเอาไว้ไม่งั้นกาวค้างไว้ที่กระจกใช่ไหมช่างจ๊อบ
บางที บางทีเผื่อมันมีกาวเศษ
นะครับ
เศษกาวที่เรามองไม่เห็นเศษเล็กๆอยู่เป็นสีผง
อ่าเพราะฉะนั้น รีดน้ำ
ค่อยๆไล่มันออก
รีดน้ำออกไปก่อนนะครับทำความสะอาดกระจกไปก่อนนะครับ แต่ถ้ามีฟิล์มวางฟิล์มได้เลยนะครับขั้นตอนนี้นะครับ นะครับรีดน้ำเสร็จตามด้วยเกรียงพลาสติกนะครับเก็บน้ำตามซอกๆนะฮะที่ยางรีดเข้าไม่ถึงนะครับ ขั้นตอนเดิมๆนะฮะขั้นตอนเดิมๆก็ลองเอาไปใช้กันไม่เข้าใจยังไงก็คอมเมนต์มาถามได้นะครับ ช่างฟิล์มคนไหน ที่มีวิธีดีกว่านี้ก็ คอมเมนต์มาเพิ่มเติมได้นะครับจะขอบคุณมากเลยนะครับ
<laughs>